สวัสดีค่ะ มาพบกับรายวิชาการปฏิบัติขลุ่ยหนึ่ง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ครูวลีรัตน์สิทธิโชค ในเรื่องการอ่านโน้ตเพลงไทย ผลการเรียนรู้ อ่านโน้ตเพลงไทยได้ถูกต้อง การอ่านโน้ตเพลงไทย โน้ตเพลงไทยนั้นเป็นเครื่องหมายหรือสัญลักษณ์ที่ใช้บันทึกแทนเสียง เพื่อให้ผู้บรรเลงหรือผู้ขับร้องปฏิบัติได้ถูกต้อง ตามต้องการของผู้ที่ประพันธ์เพลง หรือการเรียนดนตรีไทยนั้น ก็ใช้วิธีการท่องจำเพียงอย่างเดียว ครูผู้สอนก็จะให้ศิษย์น่ะปฏิบัติวิธีด้วยการต่อมือบ้าง ต่อเพลงบ้าง ซึ่งศิษย์ก็ปฏิบัติหลายๆครั้งจนจำได้ ตอนหลังต่อมาก็ได้ใช้โน้ตเข้ามาบันทึกเพื่อให้จดจำได้ง่าย ทำให้ศิษย์สามารถที่จะต่อเพลงได้ไว แล้วก็ครูไม่เหนื่อย มีเวลาสอนศิษย์ได้มากกว่า และมีเวลาทบทวน ระหว่างที่รอคุณครูต่อเพลงต่อไป ช่วยให้ไม่ลืมเนื้อหรือลืมโน้ต ตัวโน้ตมันหมายถึงสัญลักษณ์ที่ใช้แทนเสียงดนตรีหรือเสียงร้อง ซึ่งโน้ตดนตรีไทยนั้นแบ่งออกเป็นสองลักษณะด้วยกันคือ โน้ตตัวเลขและก็โน้ตตัวอักษร โน้ตเพลงไทยหนึ่งบรรทัดเราแบ่งออกเป็นแปดห้องด้วยกัน เพื่อสะดวกต่อการกำหนดจังหวะและการแบ่งจังหวะของเพลงไทยในหนึ่งห้องเพลง จะบันทึกตัวโน้ตซึ่งมีความสั้นยาวของเสียงคงที่ก็มีจำนวนสี่ตัวโน้ต หากไม่ได้กำหนดระดับเสียงจะใช้สัญลักษณ์ที่เป็นขีดสั้นๆแทนตัวโน้ต แต่ละตัวมีอัตราจังหวะสั้นยาวของเสียงแต่ละเสียงในการนับด้วยการจำนวนขีดที่บันทึกไว้ ตัวอย่างอย่างเช่น ห้องที่หนึ่งมีสี่ขีด ก็ถ้าเทียบกับตัวโน้ต ถ้าเราบันทึกตัวโน้ตไปก็คือสี่ตัวโน้ต ห้องที่สอง โดเรมีฟา แทนตัวโน้ตนะคะ เข้าไป ทีนี้ตัวอย่างโน้ตต่อไปนี้จะใช้โน้ตเสียงโดที่เป็นตัวอย่างในการบันทึกเสียงสั้นเสียงยาว เมื่อดูบรรทัดแรกนะคะ ตัวโดมีค่าเท่ากับหนึ่งตัวโน้ต ถ้าบรรทัดที่สอง ตัวโดมีค่าเท่ากับสองตัวโน้ต บรรทัดที่สาม ตัวโดมีค่าเท่ากับสามตัวโน้ต ซึ่งค่าตัวนี้เราดูจากขีดที่เราขีดไว้นะคะ จังหวะเคาะ ใช้ควบคุมความสม่ำเสมอของการออกเสียงตัวโน้ต ซึ่งจังหวะเคาะนี้จะตรงกับโน้ตตัวที่สี่ของทุกห้องเพลง และเพื่อความควบคุมความช้าความเร็วของจังหวะ ให้มันสม่ำเสมอ นะคะ ก็ดูตัวอย่างในการเคาะ อย่างเช่น โด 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 เล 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 มี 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 ฟา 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 ซอน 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 ลา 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 ที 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 โด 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 ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะ จะ เห็นได้ว่ามีเสียงที่เคาะตกลงตัวที่สี่ของตัวโน้ตท้ายห้องของทุกห้อง ฝึกอ่านโน้ตเพลงไทยให้ถูกต้องตามระดับเสียง พร้อมกับเคาะจังหวะให้ถูกต้องในการเคาะ ถ้าจังหวะ เบาเราใช้ฉิ่ง จังหวะหนักเราใช้ฉับนะคะ แต่ถ้านักเรียนไม่มีฉิ่งอยู่ที่บ้าน เราใช้การเคาะจังหวะด้วยการปรบมือ หรือเคาะกับโต๊ะ เก้าอี้ หรือพื้นก็ได้นะคะ เคาะจังหวะไปตามฉิ่ง ฉับ ฉิ่ง ฉับ ฉิ่ง ฉับ นะคะ เริ่มจาก หนึ่ง สอง สาม โด เล มี ฟา ซอน ลา ที โด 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 ที ที ลา ลา ซอน ซอน ฟา ฟา มี มี เล เล โด โด อันนี้คือตัวอย่างของการอ่านโน้ตเพลงไทย โดยการเคาะจังหวะไปพร้อมกับการอ่านนะคะ สรุป โน้ตเพลงไทยที่ทำให้สามารถต่อเพลงได้เร็วขึ้น ได้เพลงมากขึ้น ครูสามารถสอนศิษย์ได้จำนวนมาก ทำให้ศิษย์นั้นมีโอกาสที่จะทบทวนเพลงได้โดยไม่ต้องรอครูต่อเพลง ช่วยให้เพลงไทยนั้นไม่ถูกลืม เป็นกลวิธีหรือเป็นวิธีสืบสานศิลปะการดนตรีให้มั่นคงถาวรสืบต่อไปจนถึงปัจจุบันนะคะ จากคำคมสู่การสอน ไม่มีใครรู้หรอกว่าเราทำอะไรได้แค่ไหน จนกว่าเราจะได้ลองพยายาม ซึ่งคำพูดนี้เป็นของศาสตราจารย์ศิลป์พีระศรี จากที่นักเรียนได้เรียนรู้ในเรื่องของการอ่านโน้ตเพลงไทยนะคะ ครูก็มีใบงานให้นักเรียนหนึ่งใบงานก็คือ ให้นักเรียนไปฝึกปฏิบัติการอ่านโน้ตเพลงไทยในเพลง ลาวสมเด็จสองชั้นนะ ซึ่งอาจจะไม่ยากเกินไปสำหรับนักเรียน อย่างคำคมที่ครูได้ให้นักเรียนดูนะคะ ซึ่งการเคาะจังหวะนั้น เคาะไปตามห้องเพลงเลย ตามที่ตัวอย่างที่ครูได้เคาะให้นักเรียนฟังนะ แล้วก็เคาะให้นักเรียนดูหรืออ่านให้นักเรียนดู จากตรงนี้ สิบ คะแนนนะคะ ถ้านักเรียนเคาะได้แล้วหรืออ่านได้แล้ว เดี๋ยวเราพอ จะมีให้นักเรียนเนี่ยส่งคลิปวิดีโอในเรื่องของการอ่านโน้ตเพลงไทยมาส่งมาในไลน์การสอนของคุณครูนะคะสำหรับเรื่องการอ่านโน้ตเพลงไทยก็หมดเนื้อหาหรือจบเนื้อหาลงณตอนนี้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน